สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nana_feel good tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะจะชวนมาอัปเดตดวงรายปักษ์นะคะ ครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก หรือว่าท่านที่เกิดในลัคนาพิจิกก็ได้นะคะ ถ้าไม่รู้ลัคนาก็ดูตามราศีเกิดตามเกณฑ์การแบ่งโหราศาสตร์แบบไทย ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะ หลายๆท่านน่าจะทราบแล้วเนาะว่ามี เกณฑ์การย้ายของดาวมฤตยูตั้งแต่วันที่ 7 เดือน 7 นะ แล้วก็มีดวงดาวอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เปลี่ยนวงโคจรแล้วก็ชาวราศีพิจิกก็ ค่อนข้างได้รับผลกระทบเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่เพิ่มเติมกันว่าไพ่ทาโร่เขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวราศีพิจิกบ้างนะคะ เริ่มจากเรื่องการงานก่อนถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงการย้ายของดวงดาวอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าการงานของชาวราศีพิจิกในภาพรวมยังดีอยู่นะ คนที่มีงานทำธุรกิจส่วนตัว มันยังมั่นคงดีอยู่นะคะ หลายๆคนก็ยังพอแบบ มีรายได้เข้ามาให้ เพียงพอเนาะการงานยังมั่นคงไม่ ได้ มีความสั่นคลอนมากนัก เพียงแต่ว่าปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นแน่นอนเป็นธรรมดานะคะ อย่างเช่นบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของลูกน้องบริวารนะทำงานไม่ได้ดั่งใจ หรือคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งในการทำงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดการสื่อสารบางทีสิ่งที่เราอยากจะได้เป็นอีกอย่างนึงแต่เราพูดไปสื่อสารคนที่รับสารไปอาจจะฟังแล้วแบบไม่เข้าใจทำมาอีกอย่างนึงเป้าหมายมันก็ไม่สำเร็จสักทีอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการสื่อสารของเราให้เคลียร์พยายามทำความเข้าใจให้ตรงกันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลานิดนึงในเรื่องของการ สั่งงานหรือว่าการ พูดคุยเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนอารมณ์ร้อน การเลือกใช้คำพูดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามองแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรที่คุณแก้ไม่ได้มันอาจจะเป็นบททดสอบเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้สำหรับชาวพิจิก แต่ ตัวคุณเองอ่ะมีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงมากพอที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา เรียกได้ว่าคือสำหรับชาวพิจิกอ่ะปัญหายากๆคุณแก้ได้อยู่แล้วล่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณหรอกนะ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นปัญหาที่ผ่านไปนะคะ แต่ในภาพรวมการงานยังมั่นคงดี มีปัญหาจุกจิกนิดหน่อย ก็แก้กันไปทีละเรื่องอ๋ออีกเรื่องนึงก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นบ่อยๆ เราอาจจะต้องวางแผนให้มันยืดหยุ่นนิดนึงนะ อย่างที่บอกอย่างเงี้ยค่ะ บางทีลูกน้องบริวารทำอะไรแล้วไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเรา เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนแก้ไขงานอะไรแบบนี้เนาะ ก็ขอให้ใจเย็นๆ แล้วก็พยายามวางแผนงานให้ยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยขาเข้ามันก็ยังมั่นคงดีอยู่นะแต่ว่าอาจจะถ้าใครที่คาดหวังรายได้เสริมหรืออยากจะเก็บเงินเยอะๆช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงเนื่องจากว่ามีรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับคุณค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะบางคนอาจจะเป็นไปในลักษณะ เปย์คนอื่นหรือว่า ซื้อของให้กับคนในครอบครัวคนรักหรือ หมดไปกับงานสังสรรค์ปาร์ตี้เลี้ยงลูกน้องเลี้ยงลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะรวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายชิ้นใหญ่ๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับอาการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นของตัวคุณเองหรือบริวารก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นการเงินอาจจะตึงนิดนึงแต่มันก็มีเข้ามาให้ใช้อยู่นะคือคนที่มีรายได้งานหลักงานประจำหรือธุรกิจมันก็ยังมีเงินเข้ามาอยู่แหละให้คุณจับจ่ายนะเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายขาออกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอยากให้วางแผนสำรองนะคะแล้วก็เผื่อเงินฉุกเฉินอะไรพวกนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อน คนที่ก่อนหน้านี้อาจจะเพิ่งอกหักมาแล้วก็นิ่งๆมาสักพักหนึ่งไม่ได้มองหาความรักอะไรพวกนี้เนาะ ปรากฏว่าในช่วงจังหวะเดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามาหรือเป็นมีคนที่เรียกว่าฟ้าประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาก็ได้หรือคุณอาจจะเคยไปขอพรไว้อะไรเงี้ยเขาอาจจะเดินทางมาถึงคุณในช่วงจังหวะปักนี้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำคนเข้ามาให้คุณได้รู้จักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็มองแล้วว่าคนที่เข้ามามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ดีนะเป็นชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันก็ได้นะแล้วก็เหมือนกับศีลเสมอกันน่าจะคุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรามีประสบการณ์มาอยู่แล้วนะเรื่องการผิดหวังในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะใช้เวลาในการศึกษาคนให้พิจารณารอบคอบก็แล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนจะบอกว่า ในช่วงปักนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันหรือพูดจา เขาเรียกว่าอะไรเข้ากันไม่ได้มันอาจจะมีการแตกหักเกิดขึ้นต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่คู่ไม่ใช่คนของเรามันมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เซกู๊ดบายแยกย้ายกันไปแล้วก็ต่างคนต่างไปไปเป็นอิสระไปเริ่มต้นใหม่ไปโฟกัสดูแลตัวเองเยียวยาจิตใจตัวเองนะแล้วคุณจะทำได้ดีนะคะถ้าสมมุติว่าคนนี้มันไม่ใช่จริงๆมัน toxic อ่ะ คบกันไปมันก็ไม่มีประโยชน์นึกออกไหมคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าแล้วถ้าคุณทำได้แบบนั้นอ่ะคุณจะโชคดีทางด้านการงานการเงินด้วยซ้ำไปนะคะอาจจะกลายเป็นว่า fail จากเรื่องของคนคุยมาแต่มีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาแทนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใจเย็นๆเนาะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่มีแฟน ช่วงนี้คู่หรือแฟนคนรักของเราอ่ะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะหรืออาจจะเดินทางเยอะต้องไปต่างประเทศต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือโดยเฉพาะถ้าเป็นคนชาวต่างชาติอะไรแบบนี้มันอาจจะมีความระยะทางระยะห่างเกิดขึ้นด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะก็อาจจะทำให้ไม่ค่อย มีเวลาสวีท จี๊จ๊ากันมากเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยใครที่ มีประเด็นปัญหาอีโก้ ก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบ ขัดใจกันแล้วก็ มีเหตุให้ต้องห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องครองสติให้มากๆ มีอะไรหันหน้าเข้าหากันค่อยๆพูดจากันนะคะ ก็จะช่วยแก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหาได้นะ นี่คือสาเหตุที่เราต้องรู้ดวงล่วงหน้าเพื่อไปป้องกันและก็แก้ไขนะคะ แต่ถ้าสมมุติมันไม่ใช่จริงๆก็อย่าฝืนน่ะ แต่ขอแค่ให้ใช้สติและกันอย่าใช้อารมณ์นะคะ แต่มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของที่น่าเป็นห่วงอ่ะคือไม่ใช่เรื่องเลิกกัน แต่น่าจะเป็นเรื่องอาการเจ็บป่วยของแฟน หรือว่าการเดินทางไกลที่มันจะต้องห่างกันมากกว่านะคะ ก็อย่าคิดมากคิดเยอะ แล้วก็อย่านำไปเป็นประเด็นปัญหาก็แล้วกัน คือต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้เยอะๆมากกว่าเท่านั้นเองนะในช่วงเวลานี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เนี่ยชาวพิจิกอย่างที่บอกนะว่าหลายๆคนอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นเยอะนะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะยวดยานพาหนะ แล้วก็ อาหารเครื่องดื่ม อาหารการกินนะคือพวกไขมันเบาหวานความดันอะไรพวกนี้ก็ยังต้องระวังนะคะ แล้วก็ที่น่าจะเป็นมากกว่านั้นก็คือเรื่องของความเครียด อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะความเครียดความกดดันหรือภาวะซึมเศร้าท้อแท้ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพให้มัน balance เข้าใจแหละว่าเจอปัญหาเยอะนิดนึงช่วงนี้มันเป็นช่วงบททดสอบของชีวิตนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนชาวราศีที่จะมีอิทธิพลกับคุณ ในช่วงปักนี้นะคะก็จะมีอยู่3ธาตุด้วยกันนะธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันธาตุน้ำเหมือนคุณนะกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ส่วนคำแนะนำจากพี่ไพ่ Oracle นะ มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะจริงๆถึงแม้ว่าทุกวันในชีวิตของคุณช่วงนี้มันอาจจะวุ่นวายหน่อยปักนี้มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกโน่นนี่นั่นให้คุณต้องแก้ไขการงานก็เยอะหน้าที่ความรับผิดชอบก็แยะนะคะให้ค่อยๆใจเย็นๆแล้วจัดลำดับความสำคัญของงานหรือสิ่งที่คุณต้องทำให้ดีนะคะทำ list ออกมาวางแผนให้ดีๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปแต่ในทุกการวางแผนหรือการทำงานของคุณไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหนพี่ไพ่เขาแนะนำว่าอย่าลืมจัดเวลาว่างให้ตัวเอง เพื่อที่จะได้ไปทำสิ่งที่เราชอบเพื่อที่เราจะได้มีจุดสมดุลในจิตใจอย่าวิ่งเป็นหนูติดจั่นนะมีสเปซให้บ้างทำงานแล้วอย่าลืมพักผ่อนหาเวลาไปทำสิ่งที่เราชอบจะปลูกต้นไม้จะชงกาแฟจะไปท่องเที่ยวจะอ่านหนังสือจะวาดรูปทำขนมทานอาหารอร่อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่พี่ไพ่เขาบอกว่าห้ามเด็ดขาดห้ามละเลยการดูแลตัวเองเด็ดขาดสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะอย่าลืมว่าถ้ากำลังใจคุณดีนะทุกอย่างมันจะดีตามไอ้พวกปัญหาสิ่งที่คุณต้องแก้ไขอ่ะมันก็เกิดขึ้นของมันอยู่แล้วเป็นปกติทุกวันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ให้กำลังใจตัวเองให้เป็นนะคะดูแลจิตใจตัวเองให้ดีรวมไปถึงสุขภาพร่างกายด้วยเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ปักหลังกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ทั้งการงานการเงิน แล้วก็สุขภาพความรักนะคะ ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเนาะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ติดตามกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ